ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระแม่ชีเนาะ แล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมเนาะ วันนี้ ก็ มีแม่ชีอีกหนึ่งคนเนาะ บวชเข้า สู่การปฏิบัติ นะ ความ ความไม่รู้ นะ ในความเพลิน ความเมื่อไม่รู้ก็จะเพลิน เป็นจริงเป็นจังเนาะ ยิ่งมีอัตตามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกลัวมากเท่านั้น นี่ ถ้าไม่มีอัตตาไม่มีอุปาทานก็ไม่มีที่ตั้งแห่งทุกข์นะ เมื่อมีอัตตามากเท่าไหร่ ความกลัวความ กังวลความทุกข์ก็จะเพิ่มมากเท่านั้น กลัวก็ตาย ไม่กลัวก็ตายนะ เพราะเกิดมาตาย สตินะสติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เอา เพราะฉะนั้น การฝึกสตินี่แหละ จะจะเกิดปัญญาเห็นแจ้งในความเกิดทั้งปวง นะ รู้เท่าทันการเกิดซึ่งอุปาทาน นะ วันนี้ก็มี เพื่อนๆจากจังหวัดตรังเนาะ โอ้โหมาไกลเลยนะนะ นี่ ขออนุโมทนาสาธุการด้วย ฮะ แล้วก็มาจากจังหวัดอะไรนะ กรุงเทพอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวโห อ่ะตอดเง่าพร้อมกัน เลยนะ ตอดเงา พยักหน้า เออ ทุกอย่างทุกสิ่ง ล้วนตายล้วนดับนะ ถ้าเกิดแล้วนะ ตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา นี่แหละคือปัญญารู้แจ้งแบบนี้ นะ ความยึดซึ่งอัตตา อัตตานี่นะ ก็จะกลัวกังวลกลัวโน่นกลัวนี่นะ ยิ่งกลัวมากเท่าไหร่ก็จะเพิ่ม ทวีความทวีคูณนะ ความกังวลความทุกข์มากเท่านั้น ยิ่งปรุงแต่งไปมากเท่าไหร่ ยิ่งกลัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกข์เพิ่มขึ้น นะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ดูก่อนอานนท์ ให้เธอระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าหายใจออกนะ เขาเรียกว่ามรณสติ มรณสตินะ กิเลสมันกลัวนะกลัวตาย เพราะฉะนั้น ความเสื่อม ซึ่งความเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่เพราะความไม่มีสติเพราะไม่รู้นะ เราก็หลงหลงนะ หลงเพลินอยู่ในโลกหลงเพลินอยู่ใน อารมณ์ต่างๆในความปรุงความแต่งนะ พอมีสติ ก็จะเห็น ความพังทลายลงไปซึ่งความคิดก็จะเกิดขึ้น ยิ่งสติมีกำลังมากเท่าไหร่ ปัญญาก็จะมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น อานาปานสตินี่จึงเป็นตัวตัดกระแส เมื่อปรุงน้อยมากเท่าไหร่ภพชาติก็จะน้อยลงเท่านั้น การเกิดก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลง จนหมดแห่งการเกิดนี่ ก็จะเห็นประจักษ์ใจ ประจักษ์ในหัวใจว่านี่ คือหนทาง นี่แหละ คือทาง พ้นออกจากการทุกข์เพราะเหตุสาเหตุของการทุกข์คือการเกิด เหตุของทุกข์น่ะคือการเกิด เกิดความปรุงแต่งเกิดอุปาทาน เมื่อสิ้นซึ่งอุปาทาน ความทุกข์ก็สิ้นไปเพราะสิ้นเหตุแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นอานาปานสติสมาธินี่แหละ นะ เป็นหนทางเดียวศีลสมาธิปัญญานะ ก็รวมอยู่ในนี้ สติปัฏฐานสี่ ก็รวมอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนะ รู้ซึ่ง รู้แจ้งในกายทั้งปวง กาย กายละเอียดก็รู้ลมละเอียดก็รู้นั่นแหละ กายหยาบก็รู้ลมหยาบก็รู้นั่นแหละนี่กายน่ะหมายถึงลมหายใจเข้าหายใจออกนะ เรียกว่ากายสติ มีสติอยู่ในกายมันก็อยู่ในลมหายใจเข้า นะ บุคคลใด ทำความ ทำอานาปานสติ บริบูรณ์แล้วสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์ วิมุตติย่อมบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ คือหนทาง ที่จะเข้าไปถึงความบริสุทธิ์แห่งการเกิด เพราะฉะนั้น พวกเรา นักปฏิบัติศาสนาพุทธของพวกเราจะไม่มีคุณค่า เลยนะถ้าไปวิงวอนร้องขอ โดยขาดการปฏิบัติ การลงมือทำ นะ ขอให้พวกเรานะ จะพร่ำบ่น พุทธวจนะ มากเท่าไร ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติไม่นำเอาธรรมะนั้นมาปฏิบัตินะ ก็เหมือนกับรับจ้างเลี้ยงโคคอยนับแต่โคคนอื่นไม่ได้เป็นเจ้าของโคเนี่ยนี่นี่นี่พระพุทธเจ้าพูดนะ เพราะฉะนั้นเมื่อฟังแล้ว เข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติ นั่นเรียกว่า บูชาอันยิ่งคือการปฏิบัติบูชา ตอนเริ่มต้นก็บูชาด้วยอามิส บูชาด้วยวัตถุ นะ เป็นการทาน เรียกว่าบุญ เรียกว่ากุศล เมื่อเรา ทานแล้ว เราก็นำทานรักษาศีล เข้าใจในศีลในข้อห้ามต่างๆแล้วก็ลงมือภาวนานี่ทานศีลภาวนาให้ครบบริบูรณ์นะ ภาวนานี่สำคัญ ตอนแรกก็ทาน ทรัพย์ก่อน ผ่านครอบครัวนะ ต่อมาก็ทานตัวเองปริจาคะ อ่า พวกเราก็จะ สิ้นแห่งความเป็นอัตตา ในที่สุด นะ มีอะไรไหมน็อต
มีครับหลวงตาครับ จากคุณ สุธีถามมาครับ กราบสาธุครับ การขอขมาต่อพระรัตนตรัยจะทำให้เราเห็นหนทางแห่งมรรค ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ การขอ อธิษฐานละ ก็จะเกิดผลทางจิต นะ คือวางวางสิ่งที่เรายึดอยู่นะ เหมือนเรา ปฏิบัติไม่ไปไหนมาไหนเรามากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือกราบนะ กราบครั้งที่หนึ่งกราบพระพุทธกราบครั้งที่สองกราบพระธรรมกราบครั้งที่สามกราบพระสงฆ์ แล้วก็ อธิษฐานในใจขอละ ทุกสิ่งทุกอย่างละความชั่วทั้งปวงนะ นี่รักสิ่งที่รักปรารถนาทุกอย่าง นี่มันจะทำให้จิตเรานี่ผ่องใสขึ้น มีกำลังขึ้น เหมือนเราแผ่เมตตานี่แหละ แผ่เมตตาที่จริงก็แผ่เมตตาเพื่อเจริญ พรหมวิหารสี่ขึ้นสู่จิตสู่ใจตัวเองนะ เพราะฉะนั้น การการการอธิษฐานละไม่ใช่อธิษฐานเอานะ มันจะหนักเลยเพิ่มปัญหาขึ้นมาอีก การอธิษฐานละนี่แหละเป็นหนทางหนึ่ง ที่ช่วยผลักดัน ให้จิตเราสูงขึ้น เจริญขึ้นเนาะ
จากคุณ เอ เจ Mobile ครับ จากคุณ เอ เจ Mobile ครับ เรียนถามเป็นคำถามแรกของผมเพิ่งเจอสิ่งที่หลวงตาว่าทำมาเกือบปีครับ มีอาการร้อนเย็นร้อนมากเย็นมากจนหนาวห่มผ้า ข้างนอกถามเขาว่าร้อนไหมเขาบอกว่านอนไม่หลับหนึ่งวันกับอีกเก้าชั่วโมงเพราะ เพ่งลมเลยทรมานมากคิดว่าทำไม่ถูก ต้องตอนนี้ใช้วิธีรู้ลมเข้าทิ้งลมออกรู้ลมออกรู้อาการรู้สึกมีปิติเริ่ม กำลังเริ่มดีแล้วครับถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีเนาะไม่มีแต่เมื่อมีสติอยู่ในลมเข้าในลมออกมากๆมีกำลังมันจะทุกข์ มันจะเกิดปฏิกิริยาหรือเรียกว่าสภาวะ มีร้อนในในในหน้าอกเนี่ยร้อนมากลมก็จะร้อนไปด้วยนะ อ่าถ้าเปลี่ยนจากร้อนร้อนมากเท่าไหร่ความเย็นความหนาวก็จะเย็นมากเท่านั้น ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นเย็นไง เย็นนี่หนาวอ่านี่นะ แล้วจะทรมานจะทรมานทุกข์ เกิดเวทนาเห็นไหมเราก็จะเห็นเวทนาเกิดขึ้น ลมเข้าก็เกิดเวทนาลมออกก็เกิดเวทนาอ่ะนี่เขาเรียกว่าสภาวะ อ่ะพอผ่านไปก็จะเกิดกำลังเกิดกำลังเกิดฌานขึ้นมาเราก็เรียกว่าเจริญฌาน หรือเรียกว่าทรงฌานนะ เมื่อเมื่อฌานทรงไปได้มากๆก็จะเกิดปีติ เนี่ยสุขเอคตาไปพร้อมๆกันวิตกวิจารปีติสุขเอคตาอยู่อย่างนี้ อาจะอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เกิดสภาวะหัวตึงๆชาๆนะ อ่าบางทีตาในผ้ามัวเลยนะหูอื้อนะหูอื้อนะ อ่าบางทีได้ยินเสียงเหมือนว่าไม้หอนเนี่ย ไม้หอนไม่เหมือนหมาหอนนะ ไม้หอนจะดังอีหมาหอนจะบู๊อย่างนี้นะ บางทีเหมือนเสียงระฆัง ดังมู อยู่ในหูเนี่ยนะ เนี่ยไปกินสภาวะสักพักถ้าเราตามลมเข้าเราฝึกลมจนรู้ละเอียดลมเราจะ ทำได้ เมื่อมันร้อนเมื่อมันแน่นนะ เราก็อย่าไปท้อนะอดทนเอาหน่อยเรียนรู้อยู่ในลมบางทีเรามาจับที่ปลายจมูกนะความร้อนก็จะเปลี่ยนมาร้อนอยู่ที่ปลายจมูกนะเห็นไหม มันเป็นความรู้สึกเวทนาตัวนึงนะตัวหนึ่งนะอ่า เพราะฉะนั้นอ่าเรียกว่าสภาวะ อ่า
ครับถามอีกคำถามหนึ่งครับจากคุณตากุ้งยิงเกมมิ่งครับกราบนมัสการค่ะเอนตัวลงนอนอยู่ชั้นสองในห้องนอนแล้วแวบหนึ่งมองทะลุหลังคาบ้านเห็นท้องฟ้าและดาวเลยงงว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่างงตัวเองเห็นแวบหนึ่งเป็นแป๊บเดียวค่ะมันคืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าทะลุมิตินะหลวงตาไม่อยากตั้งชื่อมันนะจริงนะอันนี้เรื่องจริงเลย บางทีนอนอยู่ในห้องนอนนะนะ มองไปเนี่ยเห็นหมด ทะลุไปหมดเลยไม่มีอะไรปิดได้เห็นเลย จะเป็นช่วงประเดียวประดาวนะ อ่าแป๊บเดียวนะอ่าเป็นเป็นเป็นนะเขาเรียกว่าอ่าทะลุเลยแหละนะไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรหลวงตาก็เคยเป็นนะนะอ่า นอนอยู่กุฏิมองลงมาเห็นศาลาเนี่ยเห็นรถวิ่งเข้ามาจอดรู้เลยทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยเห็นมันกับ อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเป็นชั่วคราวเป็นแวบๆแวบๆมานะอ่านะเห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ต้องตกใจเนาะ อ่า วันนี้นะหลวงตาก็ อ่า เสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ เป็น ใช้เสียงมากไป นะพักผ่อนนิดหน่อยนะ เมื่อคืนนี้ได้ได้พักผ่อนยาวหน่อยก็ดีรู้สึกดีขึ้นนะ เพราะวันๆเนี่ยใช้เสียงมากนะเหมือนกับไปไปร้องเพลงนะ เสียงเสียงไม่ค่อยมีนะ ก็ ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆผู้ มีใจที่เป็นกุศลนะ ทั่วสารทิศทั่วสาร ทุกสารทิศนะทุกสารทั่วสารทิศนะ ที่สนับสนุนนะในธรรมนะในศาสนานี้ อนุโมทนาสาธุการรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรโสยถามณีโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังมุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ จะหลับแล้วกู